Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพากัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด การปกครองที่ดี ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ หกสิบห้า ข้อ หนึ่งถึงสิบสาม หนึ่ง ซามูเอลบทที่ แปด ข้อ หนึ่ง ถึงบทที่ สิบ ข้อ แปด ยอห์นบทที่ สิบสอง ข้อ สิบสอง ถึง สามสิบหก รัฐบาลคือระบบหรือกลุ่มคนเพื่อปกครองสังคมให้เป็นระบบระเบียบ มักประกอบด้วยฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร และฝ่ายตุลาการ เซอร์วินสตัน เชอร์ชิล เคยกล่าวว่า ประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองที่แย่ที่สุด หากไม่นับระบอบอื่นๆทั้งหมดที่เคยทดลองใช้กันมา การปกครองทุกรูปแบบล้วนมีทั้งข้อดีและข้อเสีย บรรดานักการเมืองก็เป็นมนุษย์ที่มีความอ่อนแอเหมือนเราทุกคน ในพระคัมภีร์เองก็มีมุมมองที่หลากหลายเกี่ยวกับการปกครองของมนุษย์ พระคัมภีร์บางตอนยืนยันว่าการปกครองเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้า เช่นในโรมบทที่ สิบสาม ขณะที่บางตอนกลับบรรยายว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของมาร เช่นในวิวรณ์บทที่ สิบสาม ทั้งหมดนี้สะท้อนความเป็นจริงของการปกครองมนุษย์ ที่มีทั้งสิ่งดีงามและความบกพร่อง ในพระธรรมสดุดีบทที่ หกสิบห้า เราเห็นภาพที่สวยงามของชีวิต ภายใต้การปกครองของพระเจ้า ผู้เขียนสดุดีบอกว่า พระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเรา ทรงอภัยบาปแม้เมื่อเรารู้สึกว่า ความชั่วชนะข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ประทานความหวังและความยินดีแก่เรา และความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ปรากฏในวิธีที่พระองค์ดูแลสิ่งทรงสร้าง รดน้ำแผ่นดิน จัดเตรียมพืชผล และอุดมสมบูรณ์ แม้เราไม่ได้อยู่ในสังคมที่พระเจ้าปกครองโดยตรง แต่ผ่านพระคริสต์ เราจึงมีความสัมพันธ์โดยตรงกับพระองค์ในชีวิตส่วนตัว เราสามารถเดินตามทางของพระองค์ และรับพระพรแห่งการทรงสถิต นี่เป็นวิธีหนึ่งที่เราสามารถมีประสบการณ์กับแผ่นดินของพระเจ้าในชีวิตปัจจุบันของเราได้ ในพันธสัญญาเดิม เราเห็นว่า พระเจ้าทรงวางแผนให้ประชากรของพระองค์ แตกต่างจากชนชาติอื่น โดยพระองค์เองทรงเป็นกษัตริย์ของพวกเขา แต่ชาวอิสราเอลกลับอยากเป็นเหมือนประชาชาติอื่นๆ พวกเขาร้องขอว่า บัดนี้ขอท่านได้ตั้งพระราชาให้วินิจฉัยพวกเราอย่างประชาชาติทั้งปวงเถิด พระเจ้ากลับตรัสว่า พวกเขาละทิ้งเรา ไม่ให้เป็นกษัตริย์เหนือพวกเขา ซามูเอลเตือนชาวอิสราเอลว่า การปกครองของมนุษย์นั้นอ่อนแอและผิดพลาดได้ อำนาจมักทำให้เกิดการคอร์รัปชัน กษัตริย์จะเอาคนในครอบครัว ทรัพย์สมบัติ และคนใช้ของพวกเขาไป เพื่อประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง และถึงแม้จะได้รับคำเตือนดังกล่าว ประชาชนก็ยังคงยืนยันว่า เราไม่ยอม เราจะต้องมีพระราชาปกครองเรา พระเจ้าจึงประทานกษัตริย์ให้แก่พวกเขา โดยเลือกซาอูลให้เป็นผู้นำ แต่แม้ในความต้องการที่ไม่สมบูรณ์นี้ พระเจ้ายังทรงอวยพระพรพวกเขา เมื่อซาอูลได้รับการเจิมตั้ง พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสวมทับเขาด้วยฤทธิเดช พระคัมภีร์บรรยายว่าเขาถูกเปลี่ยนเป็นคนละคน กลายเป็นคนใหม่ และซามูเอลบอกเขาว่า ไม่ว่าท่านได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไร จงทำเถิด เพราะพระเจ้าสถิตกับท่าน ในพันธสัญญาใหม่ พระเยซูแสดงให้เห็นรูปแบบการปกครองที่แตกต่างออกไป เมื่อพระองค์เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็ม ฝูงชนร้องว่า โฮสนา ขอให้พระองค์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือพระมหากษัตริย์แห่งอิสราเอล ทรงพระเจริญ พวกเขาคาดหวังให้พระองค์เป็นกษัตริย์นักรบที่จะปลดปล่อยพวกเขาจากการปกครองของโรมัน แต่พระองค์ไม่ได้เสด็จมาอย่างผู้พิชิตบนรถรบหรือม้าศึก แต่ประทับบนลูกลา อย่างถ่อมใจและอ่อนสุภาพ พระองค์เสด็จมาเป็นกษัตริย์ผู้ทรงชัยชนะไม่ใช่ด้วยการใช้ความรุนแรงต่อศัตรู แต่ด้วยการยอมให้ผู้อื่นกระทำทารุณต่อพระองค์เอง พระองค์ตรัสว่า เมื่อเราถูกยกขึ้นจากแผ่นดินโลกแล้ว เราจะชักนำทุกคนให้มาหาเรา ซึ่งหมายถึงการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน วันหนึ่ง พระเยซูจะเสด็จกลับมาเป็นกษัตริย์ผู้ทรงชัยเพื่อปกครองตลอดไป และในระหว่างนี้เราถูกเรียกให้เป็นความสว่างในความมืด ตามคำสอนของพระเยซูที่ตรัสว่า ถ้าใครปรนนิบัติเรา พระบิดาจะประทานเกียรติให้แก่ผู้นั้น ให้เราลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่า คุณกำลังให้พระเยซูทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในชีวิตของคุณหรือไม่ หรือคุณยังคงพยายามปกครองตนเอง และหวังพึ่งระบบการปกครองของมนุษย์มากเกินไปอยู่หรือเปล่า ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราอธิษฐานเพื่อผู้นำต่างๆ ในระดับประเทศและระดับโลกของเรา ขอทรงประทานสติปัญญาแก่ผู้นำของเรา ให้พวกเขาละทิ้งเป้าหมายอันเห็นแก่ตัว และทำงานร่วมกัน เพื่อรักษาความยุติธรรม สันติภาพ และความสามัคคีในประเทศและโลกนี้ และขอทรงช่วยเราให้เป็นผู้นำที่รับใช้ตามแบบอย่างของพระเยซู ในระหว่างที่รอคอยการเสด็จกลับมาของพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยให้ทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ